ธงชัยตับที่ตักอีกแล้วครับ
ซื้อเดี๋ยวเลยว่าเป็นอ่ะ ปีกว่าซื้อร้านไหน
มาอีกแล้วครับของเขาดี
มาอีกแล้ว ร้านแถวปางรั่วนี่บ่
ตกไปละ
อย่าไปซื้อยักเที่ยวเอาเถอะเอาแช่น้ำมาเลยดึงขึ้นมาตัวนี้
ธงเอาเอ็นไปเห็นน้ำเหี่ยววะ เนี่ย
เห็นปลาทูสามเข่งสิบวะ นั่นละตัวซ้ำนั่นละ
นั่นละที่ต้องการน่ะ
ว้าววันนี้ก็สุดยอดแล้ว
action
พอดี
เอาละ
ขาดเครียดด้วยเนี่ย
มันมากได้แล้ว เรียอัดหน้ากันลอกกับพันด้วย
อย่าปล่อยมือ
ปล่อยได้
เดี๋ยวมันจะไป
เด็กสนามนะเด็กสนามนะออกจากกล้องเขาไม่เด็กสนามมันนะ
เด็ก เด็กตัวประกอบ
เบื้องหน้าตักมาลวดบ่เสื้อเลยถามว่าเป็ดซื้อร้านนี้
เลอะเทอะพอๆกันครับบอกแล้วพี่น้อง
อย่าไปหาซื้อ ดึงปลาว่าสำเนียงมันปะทูสามเข่งสิบสอง
เอาละรุ่นอยู่ ขึ้นบุยบายขึ้นบุยบาย
โอ้ซื้อได้มันนี่ซื้อมาตกน้ำเอาเอ็นเนี่ยมันเป็นไงมันนะกูดิเหรอ
<laughs>
โอเคแม่ห้ากลัวอยาก
ปวดเอ็นเยอะ
เอ็นพันขา
เดี๋ยวน้อยเออ อย่าเป้า
เออมันตากบวืดเว้ยเอาอย่างมานำ เจ้า ยกโชว์ได้พี่น้อง
เห็นปลาทูสามเข่งสิบสองบาทดีวะซ้ำกันนั่นนะว่าซื้อรถ
เอาละขอดูหน้าตาคนยก พอๆกันจอหน้านั่งก็ได้ มองกล้องครับพี่น้อง
ตัวแรกพี่น้องเอ้ย
ภาคภูมิใจเสนอ ตัวประมาณเอ่อ
โลนึงได้
บีบหัวอยู่ สองขีดกำลังดี